สวัสดีครับ มันนี่พ่อกับดอกดิน ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่าผานไถ นอกจากเพชรจอบเพชรเสียม เพชรมีด พี่น้องบ้านเฮาครับที่เคยมีคูปตาแต่ยังมีผานพ่วงอยู่ ผมมันได้ซื้อผานพ่วงมานะครับผานเก่า ที่เพิ่นบ่ได้ใส่แล้วนะครับลูกปืนมันแตกมันยัง สามร้อยบาท สามร้อยบาทถามว่าคุ้มบ่แต่สำหรับผมคุ้มนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ สารพัดประโยชน์นะครับเอามาประดิษฐ์ของใส่ เพราะว่าจะเป็นเสียม นะครับเสียม นี่นะครับเสียม เอาสิเฮ็ดเสียมใหญ่ใบหนึ่งก็สิได้คู่หนึ่งครับ ลักษณะคู่ก็จะเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง หนึ่งคู่ เฮ็ดเสียมขุดครับ มาประกอบกันเข้านะครับจังซี่ เราก็จะได้ เสียม อันนี้เขาก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ หรือว่าท่านเห็นนะครับรถขายของเก่าของห้าง เพิ่นมีเราก็สามารถซื้อมาต่อยอดได้นะครับ เอามาใส่ประโยชน์ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับน็อตเบอร์สิบสอง หรือพี่น้องมีน็อตเหลือใส่เหลือ สอยนะครับแบบใด ก็นำมาใส่ได้นะครับ เฮ็ดดอกดินเองนะครับน็อตเก่านะครับที่เก็บโยนใส่ ถังน้ำมันไว้ เอามาใส่ นี่ นี่นะครับ ก็จะได้เสียมนะครับขุดดิน <laughs> โอ้ย แม่นแล้วเนาะเจ้ามีเครื่องใหม่เครื่องมือครบ <laughs> ผู้ลางคนก็อาจจะว่า อืม ว่าผานไถผานหนึ่งเขาก็ได้คู่หนึ่งนะครับเขาแยกออกมาเป็นเสียมใหญ่ก็ได้ขุดเป็นหลุม นะครับฝังหลักหัวนะครับฝังเสาบ้านฝังหยังก็ได้ครับหลุมลึกๆหนึ่งเมตร ขึ้นไปนะครับลึกๆเขาก็สามารถขุดแล้วก็หนีบขึ้นมานะครับ นี่แหละครับวิธี พอขุดแล้วเขาก็ งะขามันออกนะครับ นะครับเสียบลงไป งับเข่า ยกขึ้นนะครับงะออกดินก็จะนะครับหลุมลึกๆเราก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ ผมเฮ็ดแล้ว นะครับกับสิมาพ่นสี นะครับ พ่นสีเพื่อป้องกันสนิมนะครับ เพราะว่า ถึกแดดถึกฝนถึกอากาศถึกความชื้นนะครับเหล็กก็เกิดสนิมเป็นธรรมดานะครับเหล็กบ่ได้ ชุบกาวไน ครับเอามาเจียมาขัดออก พ่นสีหรือว่าใส่น้ำมันกิโลน้ำมันเครื่องเก่าๆนะครับที่ถ่ายออกจากรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ รถไถนานะครับเขาก็เก็บมาลาดไว้จุ่มไว้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเฮากะ นะครับสิได้ อ่าบ่ขึ้นสนิมนะครับขุดคม ยืดอายุการใช้งานได้โดนนะครับเพราะว่า ถ้าบ่เป็นสนิมนะครับคมกับสิบ่ หมดง่ายกับสิเป็นคมคมดี ส่วนเสียมนะครับนี่แหละครับเสียม เสียมจาก ผานรถไถนะครับเมื่อเขาขัดแล้วจะมีความแววความวาวนะครับ นี่นะครับพด เอามาขัดมาแต่งนะครับให้เกิด ความเงา ก็จะได้ นะครับเครื่องไม้เครื่องมือใส่ในหัวในสวน โดยเฉพาะเสียมขุดหลุมนี่นะครับ หลายคนจะถามว่า เผาไฟบอตอนตีโค้งบ่ได้เผาครับ เอาไปวาง ในร่องเหล็กนะครับค่อยๆตีเขา นะครับมันก็จะโค้งเขาเอง เราอยากได้สวยได้งามได้โกบจำใด ครับพี่น้องก็ ใส่ค้อนปอนน้อย นะครับ ค้อนปอนน้อยสี่ปอนแปดปอนก็แล้วแต่พี่น้องแล้วนะครับที่มีน้ำบานน้ำเฮือน เอาไปซื้อเขาเกือบสี่ร้อยบาทนะครับผมเคยไปถามมันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า นะครับอุปกรณ์การช่าง เกือบสี่ร้อยบาทนะครับ ผมก็ เอ๊ะเขาก็น่าจะเฮ็ดใส่ได้ครับเพราะว่า มีเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับด้านช่างพอสมควรนะครับ ก็เลยเอามาประยุกต์ใส่ นะครับจากฐานไถ ก็กลายมาเป็นเสียมนะครับ เสียมน้อยเสียมยี่เสียมขุดดินเสียมคู่นะครับ <laughs> มาเป็นจกนะครับอย่างนี้แหละครับยังบ่ท่านได้เชื่อม ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เอาให้พี่น้องได้เห็นครับครับจะ ใส่กระดาษทรายนั่นแหละครับ หินเจีย
หินเจียสี่นิ้วครับเลยครับ เอาขัดสนิมออกแล้ว ครับ ตอนนี้เขาจะพ่นสีกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ นะครับอาจจะจะป้องกันสนิมนะครับป้องกันสนิมในเหล็กขาวๆนี่ที่เขาขัดออกแล้วครับขัดออกแล้วมันก็จะมีความสวยความแววความวาว นะครับน่าใช่ เอากระดาษกาวมาปิดคมไว้นะครับเพื่อ ให้ มีความแววความวาว นะครับเป็น แนวอย่างสวยงามนะครับพี่น้องเขาก็สิ เห็นว่านะครับเพิ่น เอามาขาย มันก็จะพ่นสีดำพ่นสีดำหรือว่า แบบสีกันสนิมไว้ เดี๋ยวดอกดินก็จะเฮ็ดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อาจจะบ่ฝีมือนะครับที่ช่างเฉพาะทางเพิ่น เราก็เน้นนะครับดัดแปลง สิ่งที่มีนะครับใส่เอง เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ
มาแชร์ ให้พี่ให้น้อง ครับที่มี ผานรถไถคูโบต้าก็เก่า เพื่อสิได้ นะครับสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ ที่แม่บ้าน นะครับที่ อยากได้ ก็ให้พ่อบ้าน นะครับเฮ็ดให้ก็ได้เช่นกันนะครับ
นะครับสีดำนะครับเซก็ห้าสิบบาท นอกจากแม่ค้าเพิ่นเอามาให้ผิด ครับเป็นสีดำเงานะครับ ครับก็ ฉีดพ่นเลยครับ พี่น้องอยากไปไหนไปบ้านก็สามารถพ่นซ้ำได้ ส่วนผมเองก็เอาแค่ว่า นะครับบ่ให้เหล็กเป็นสนิมแค่นั้นเพราะว่าได้ใส่อยู่เรื่อย หากบหาเขียดขุดหนูขุดแมงกินูนนะครับขุดแง่ นะครับเมื่อเขาได้แล้วเขาก็ไปตากแดดนะครับให้แห้ง ก็จะได้เสียมนะครับเสียมที่ มีคุณภาพ ถ้าเขาซื้อเขาก็ร้อยกว่าบาทนะครับเกือบสองร้อย เขาใส่เอง เขาก็เฮ็ดเองนะครับอยากได้จังไดก็เฮ็ดเอานะครับเฮ็ดเอาตามใจฉันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับดอกดินก็พอมีฝีมือในด้านช่าง ช่างเชื่อม ครับก็เลย เห็นเศษเหล็กเศษหยังก็บ่เน้นนะครับขายเป็นเศษเหล็กก็เก็บไปก่อน เก็บได้อยากเฮ็ดแนวใดก็ เก็บเศษเหล็กมานะครับเพื่อมา เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์นะครับสำหรับ ครอบครัวเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ ง่ายๆแล้วนะครับพี่น้อง เอาเท่าที่เดี๋ยวเราเฮ็ดได้แล้วเนาะงามบ่งามก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่เราอยากเฮ็ดนะครับ เราก็จะเห็นคมนะครับ นี่นะครับสีขาวๆ สีบ่ทันแห้งนะครับผมอาจจะจับแล้วก็เลอะมือ สีขาว ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวๆนะครับพี่น้อง สวยงามครับแถมยังคมดีอีกด้วย พี่น้องได้เห็นกันนะครับ คลิปที่แล้ว ก็ไม่ได้เชื่อมให้พี่ให้น้องมึง เตรียมในบ้านนะครับเขามาเมืองอยากให้พ่อบ้านเฮ็ดให้ เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กตัวซี่นะครับปาดออกมาเป็นรูป สามเหลี่ยมแล้วก็ เอามาตีให้เป็นกลวยตีไม่ยากครับมันเป็นเหล็กอ่อนเหล็กตัวซี่ที่เอามาเฮ็ดโครงหลังคาบ้านนะครับหรือว่าเหล็กกล้องก็ได้ครับ มีเศษเหล็กเศษหยังเราก็มาเฮ็ดขนามันก็ตี นะครับกบก็มายากให้เป็นบ้องยากนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะบ่คือนะครับ ช่างตีเหล็กโดยเฉพาะทาง เราเฮ็ดเฉพาะใส่ในครอบครัว สามารถเฮ็ดนะครับสร้างเป็นรายได้ได้บ่แน่นอนครับได้ นะครับดวงหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเราก็สามารถนะครับเอามาพ่นสีเพ่นสีนะครับ เฮ็ดเป็นสีละครับแต่ใส่ด้ามเข้าไปนั่ก็จะแลดูสวยน่าใช่นะครับซึ่ง ลักษณะของเสียม เราสิเฮ็ดเป็นแบบแบน หรือว่าโค้งนิดนึงนะครับลักษณะนี้โค้งนิดนึง หรือว่าโค้งคือเสียม นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็สิสามร้อยกว่าบาทนะครับนี่เสียมขุดหลุมเสาฝังเสาหัวฝังเสาบ้านนะครับปลูกต้นกล้วยต้นอ้อย ซอยปีอันใดพี่น้องนะครับมีผานไถเฮ็ดใดครับผม แล้วก็พ่นสีแล้วครับกันสนิม เพื่อบ่ให้เกิดสนิมเนาะ เราจะได้ยืดอายุการใช้งาน นะครับในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับ บางครั้งบางคราก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเราซื้อเขาหลายนะครับทุกมือนี้ค่าครองชีพ นะครับหลายคน ก็ จะ ลำบากเนี่ยนะครับบางครั้งก็อาจพ่อบ้านอาจจะบ่ได้เฮ็ดงานประจำคือเก่านะครับอาจเกิดความเครียด ก็อย่าเครียดไปแล้วกันเนาะพี่น้องบางสิ่งบางอย่างเขาก็ พบปะ เพื่อนฝูงในทาง YouTube นะครับอืม ทางเฟซทางไลน์เอาเนาะคุยกันนะครับเสมอมันสะดวกสบาย นี่แหละครับส่วนสี เพื่อรักษาเนื้อเหล็กบ่ให้เกิดสนิมครับเราก็ได้ เสียมที่ สามารถ นะครับนำไป ขุดหลุมฝังเสาหัวนะครับ
ตรงรอยเชื่อมนะครับมักสิเป็นสนิมเร็ว แล้วก็เฮ็ดให้หักเร็วนะครับถ้าเขาใส่งานหนักเกินไป แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือตัวเชื่อมหรือว่าอุปกรณ์เชื่อมนะครับเล็กๆน้อยๆเขาก็ นะครับนำมาสอบมาแซมได้ ดอกดินเองนะครับจะ เป็นช่างเชื่อมนะครับ มีเศษเหล็กเศษหยังกับบ่ได้เน้นขายนะครับเก็บไว้ นี่แหละครับสวยงามเลยครับ ถ้าอยากได้หนานะครับเฮาก็ พ่นซ้ำอีกรอบนึงนะครับตอนนี้เขาก็ตากแดดไว้แห้งๆนะครับเขาก็จะได้เสียม เสียมคู <coughs> พี่น้องโอ้ยคูมันขุดยากเอาแบบนี้เลยก็ได้ครับอันเดียวนี่ก็ได้นะครับหรือว่าประกบคู่กันนะครับก็จะไปเสียม นะครับดวงใหญ่ขุดหลุมขุดดินได้เร็วขุดได้ลึกนะครับ ซักจึกลงไปแล้วก็หนีบดินขึ้นมาเลย สะดวกสบายในการขุด แต่ว่าขุดหลุมปลูกกล้วยมันก็บ่ได้ใส่ นะครับหลุมเล็กเนาะพี่น้องเนาะอย่างเล็กก็ห้าสิบเซนนะครับ ส่วนหลุมปลูก นะครับต้นไม้ชนิดอื่น ถ้าเฮาขุดหลุมเล็ก นะครับเอาดินเอาหยางลงเอาฝุ่นนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยหยางลงไป นะครับก็เมตรหนึ่งเนี่ยก็จะเหลือห้าสิบเซนห้าสิบเซนเนาะก็ ปลูกบักพร้าวนะครับบักพร้าวก็อาจจะปลูกบ่ลึกนะครับแต่ว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเพื่อร่องก้นหลุม เฮาจำเป็นต้องขุดลึกๆนะครับกระเสียมนี่ก็จะช่วยได้ขอบคุณพี่น้องสุภาพสุขคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามา ให้กำลังใจดอกดิน ชาแนล พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับดอกดินฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในนะครับผมสวัสดีครับ